ตัวเส้นแนวรับแนวต้านนะคะที่ระบบเขาตีมาให้เนี่ยเขาจะมีอยู่ด้วยกันเจ็ดเส้น ตรงกลางเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นเส้น Pivot เส้น Pivot ก็คือบริเวณเส้นที่ราคามักจะมาพักตัวหรือว่ากลับตัวแถวๆนั้นแหละ จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมโค้ชถึงบอกว่าเอ๊ะถ้าเราเปิดที่ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าราคาย่อลงมาไม่หลุด Pivot นั่นหมายความว่าเขายัง confirm ว่ายังอยู่ฝั่ง buy เราก็หาโอกาสเข้า buy ที่บริเวณเส้น Pivot แล้วก็ไป ที พี ตามเส้นแนวต้านต่างๆเวลาที่ราคาเขาอยู่ตรง Pivot แบบนี้นะราคาอยู่ตรงกลางเส้น Pivot เลยไม่ได้ไปไหนเลย ตรงนี้เนี่ยเราอย่าเพิ่งเทรด เหตุผลที่ว่าทำไมอย่าเพิ่งเทรดก็เพราะว่าเขายังไม่ได้เลือกฝั่งเพราะโค้ชบอกแล้วเนาะว่าตัวเส้น Pivot คือจุดที่ราคามักจะมาพักตัวหรือว่ากลับตัวก็ได้ อย่างเช่นของเมื่อวันก่อนกราฟเป็น trend sell ลงมาปึ๊บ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 แล้วราคาเด้งขึ้นไปปึ้งไม่หลุด Pivot แสดงว่าเขาแค่มาพักตัวเนาะพักเสร็จแล้วเนาะไม่ขึ้นต่อก็ลงต่อตามเทรนด์นะคะเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้เหมือนกันถ้าเกิดว่าราคาวิ่งลงมานะคะไม่หลุด Pivot ยังมองหน้า buy อยู่เพราะว่า volume ก็สนับสนุนด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นสี่ชั่วโมงหรือว่า day เนาะยังมองเป็นฝั่ง buy แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้กราฟไม่ได้ขึ้นอย่างเดียวแล้วกราฟก็ไม่ได้ลงอย่างเดียวนั่นหมายความว่าสมมุติว่าเราเข้า buy นะคะที่บริเวณเส้น Pivot แล้วจะไป ที พี ที่ อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง อาร์ สาม ตาม step ถ้าหากว่ากราฟเขาไม่ขึ้นแต่หลุดลงมาเนาะถ้าเขาหลุด Pivot และหลุดเส้นม่วงเนาะก็มีโอกาสที่เราอาจจะต้อง cut ก่อนก็ได้เพราะว่ามีโอกาสที่จะลงได้ตัวเส้น Pivot นะคะแล้วก็ตัวเส้นแนวรับแนวต้านเนี่ยระบบเขาจะตีให้ใหม่ทุกๆวันคือเอามาจากกราฟเมื่อวานเนี่ยค่ะกรอบเมื่อวานนี้หนึ่งช่องคือหนึ่งวันนะไอ้เส้นปะปะเนี่ยค่ะเมื่อวานกราฟวิ่งประมาณไหนนะคะสูงสุดต่ำสุดเท่าไหร่วันนี้เขาก็เอามาเป็นค่าเฉลี่ยเป็นแนวรับแนวต้านแล้วก็จุดกลับตัวประจำวันให้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเส้นแนวรับแนวต้านแล้วก็ตัวเส้น Pivot นะคะเขาก็จะไม่ได้อยู่ที่เดิมทุกวันเขาจะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆเขาจะเปลี่ยนตอนไหนนะคะก็จะเปลี่ยนตอนที่ตลาดเปิดนะคะ